ศักดิ์จึกสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับสิพามาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาแคมป์คิวบูตโลตานเนาะ อันนี้ก็เป็นเขตภาคใต้ครับใต้สุดไปละบ่ทันสุดปานใด บ่ทันฮอดไอรัฐอยู่ เบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาคิวบูตแรงงานไทยบ้านพักแรงงานไทยเฮาพี่น้อง ก็ หนาวๆครับเดี๋ยวนี้หนาว ยามมื้อเช้า7องศา8องศาครับตอนเช้า นับเบิ่ง นี่ แคมป์แรงงานไทยเฮาเขาก็สิแยกออกมาต่างหากครับ เขาไม่อยู่แกมกับคนเขาหรอกเพราะว่า คนไทยน่ะเมา กินเหล้าเมาเปิดเสียงดังครับ เปิดเสียงดังนี่ก็หม่องอยู่หม่องเซาหม่องนึงอันนี้ก็แคมป์นึงครับ อันนี้ก็ หม่องนึงครับหม่องแรงงานไทยเฮาเฮ็ดอยู่ ไปนั่งเด่นหม่องกินเลี้ยงสังสรรค์กัน อันนี้ก็เป็น บังเกอร์ครับมาใหม่มาใหม่ เขามาลงให้แรงงานไทยเฮา เขาก็เป็นห่วงแรงงานไทยเฮากันครับ เนี่ยบังเกอร์ เนี่ยบักนักได้ไหม พุ้ย ประตูบักเด็ก เด็กตันเลยนะไป พาชมบังเกอร์ หม่องหลบภัย ยามมีเหตุฉุกเฉินเขาปะทะกันครับนี่ละ ห้องสี่เหลี่ยมน้อยๆอันนี้ก็ดี2 คูณ 3มั้ง ฝั่งนี้น่าจะ2ฝั่งนี้น่าจะ3ครับ เขาก็มีหูระบาย2หูครับ ปักยางหนาเลยครับ ลองจริงเมืองความหนามันครับ เขาก็สิเสริมเหล็กคักอยู่ตัว ความหนามันเลย หนาๆพี่น้อง นี่ครับมันเป็น กลไกจังซี่ ประตูถอนล็อก ไว้แรงงานไทยเฮา หลบลี้ภัย เบิ่งอ้อมทางหลังมัน นี่ครับจั่งซี้นะพี่น้อง อันก็มันปลูกผักปลูกหญ้ากินครับ ของแรงงานไทยเฮา อยู่แบบ พี่น้องกันครับอยู่นี่ แม่นหยังบ่มีก็ขอกันก็ได้ มาแต่อย่าขอดู <laughs> สิพาเบิ่งข้างหน้าครับข้างหน้า บ้านนี้เบิ่งมีแต่ภูแต่เขาครับ เป็นภูเขาล้อมรอบประเทศเลยครับ ฝั่งนู้นแม่นจอร์แดนครับฝั่งนั้น ภูหน่วยนั้นมันฝั่งจอร์แดน หลังจากมาแต่บ้านก็ไข้แตกพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ นี่ครับหม่องอยู่หม่องเซาแรงงานไทยมันก็สิอุกฮุกแหน่จักหน่อย <laughs> ยามวันหยุดก็นี่ครับ มีเครื่องเสียงเปิดเพลงฟัง อากาศหนาวๆก็ผิงไฟกันครับ เครื่องซักผ้าซักแพรมีเบิดครับ พู้น ทางพู้น อันนั้นก็เป็นอีกแคมป์หนึ่งครับ ของผาดำ อันนี้แม่นฟาร์มงัวกับสวนครับ อยู่นำกัน อันพู้นแม่นผาดำ พามาเบิ่งนี่ ราวตากผ้าตากแพรครับ ช่วงนี้คนก็ไทยก็ไปเฮ็ดงานครับ ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน อันนี้ก็เป็นอาศรมอีกอาศรมหนึ่ง ก็อยู่จั่งซี้ครับ คนไทยมักอยู่จั่งซี้ ดังฟืนดังไฟ ผิง พู้นหม่องพู้นก็อีกหม่องหนึ่งเนี่ย <laughs> หม่องอยู่หม่องเซา สิพาเข้าไปเบิ่งห้องน้ำห้องในครับ ก็สิบ่สะอาดสะอ้านอยู่บ่ แรงงานไทยเฮาอยู่ครับ เขาก็ให้เป็นเงินเดือนเด้ ทำความสะอาด เขาให้ ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็ 300 บาท บ่เฮ็ดบ่โดนเนาะ แค่ล้างแต่ตอนเช้าครับ ห้องน้ำห้องใน นี่ครับ ถุงนี่เอาไว้ขายครับ เดี๋ยวห้องน้ำห้องในก็ ก่อนสิออกไปเฮ็ดงานก็ล้างครับ ล้าง ทำความสะอาด ห้องอาบ เพิ่นก็มีเวรครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นเวร เพิ่นก็ได้เงินเดือนผู้เพิ่นเฮ็ด ครับ ข้างในมันบ่มีผู้อยู่ดอกเดี๋ยวนี้ นี่ ก็อันนี้ก็ตู้แช่ครับ มีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน มีแต่อาหารแช่แข็งครับ ตู้แช่สามตู้ ข้างในเป็นซี้ครับ ของแรงงานไทยในอิสราเอลเฮา อยู่กันจั่งซี้ สำหรับผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะ ถ่ายหมู่ทางบ้านผู้บ่เคยเห็นเนาะครับ <coughs> ต้นบักหุ่งก็มีกันครับ แต่ว่ามันบ่ใหญ่แหม หน่วยเท่าปอป้อ มันใหญ่บ่ทันดอก ส่ำนี้ก็พอตำมาแล้ว นี่แหละ อันนี้มันเขาเจ้าตอนหน่อผาดำ ปักชำไว้ เพิ่นเอาไปปลูกใส่พุ่นครับ พริกมันก็ใหญ่บ่ทัน คนเก็บไปกินดู๋โพด ครับ บรรยากาศบ้านเขามีแต่รถไถครับ รถไถสิหลาย อันนี้รถตีก้านผ้าดำครับ รถไถ ตีก้านตีหยัง เขาบ่มีจูดมีเผาครับบ้านเขา ใช้รถไถนี่ครับตี โป่งเด้งโป่งเด้งไงกุ๊บเลยเว้ย อันก็เป็นของสวนครับ ไปสวนเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงาน หม่องอยู่หม่องเซาสวน นี่ก็มีสนามตะกอกตะกร้อเล่นแหน่นะครับ ยามวันหยุดครับ วันศุกร์วันเสาร์เนาะ ครับ ผู้ใดอยากเล่นกีฬา แล้วก็บ่ค่อยอยากเล่นครับ เล่นแล้วมันเจ็บมันปวด บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน นี่ก็ห้องนอนเพิ่นนี่ ห้องนอนของแรงงานไทยเฮา ของสวน สวนเพิ่นมาเปิดใหม่ครับ ได้ 3-4 เดือนนั่นล่ะ ไปข้างล่างพุ้นก็มีอีกครับ แรงงานไทยเฮาอยู่ เป็นอาศรมพ่อตู้ชาเขียว <laughs> พ่อตู้ชาเขียวกับม่อนจึก <coughs> มันก็อยากฮกๆ ฮิกๆ อยู่นะครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะ คนไทยมักอยู่แบบนั้น พุ้นนะ อยู่ใต้ฮ่มไม้ พุ้นนะ บ่พาเข้าไปเบิ่งดอกครับ ก็สิโง่กลับแล้ว เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ อันนี้เป็นคิวบูธนะครับ คิวบูธ อันนี้แม่นถังน้ำมันครับ เติมน้ำมัน เขาเอาน้ำมันมาลงนี่ เขาก็เติมเอานะครับ นี่ ปั๊มมันเด้นี่ ปั๊มมันส่วนตัวของแต่ละบริษัทครับ แต่ละนายจ้าง ในนี่อาจจะมีหมาครับ ในหมาหลายขนาด ในปุ่มนี่ เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินแต่เสียง นั่น ออกมาแล้ว บักดำ มึงไปอยู่ยังไงหั่น หมาในนี่สี่ห้าตัวครับ พุ้น ขึ้นไป งอไปนี่ก็แม่นแคมป์เฮาเก่าครับ งอไปหม่องเก่าแล้ว อันนี้ก็เป็นสวนผักสวนหญ้า มันหนาว มันหนาวมันก็อยากตายแหน่ อากาศหนาวครับ หนาว หนาว หนาวเป็นตาหน่ายบ้านพี่ว่านี่ ยามร้อนก็ร้อนเป็นตาตาย บ่มีแนวดี บ่มีแนวพอดี อาหารหม่องนอนเล่นกินเหล้ากินยากันครับ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แรงงานไทยเฮา พุ้น ไปทางใดก็พ้อแต่ถุงป๋องเบียร์นะครับ <laughs> สำหรับแคมป์แรงงานไทยเฮา อยู่แบบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาหาเงินเนาะครับเนาะ อยู่พออยู่เฮาก็อยู่ อยู่บ่ได้เฮาก็เมือซั่นตั่ว มันบ้านพ่อบ้านแม่เฮาเนาะ มันไผก็จะเว้าจั่งซี้แต่ว่าก็จำใจได้อยู่ญ้อนเงินเขาเงินเขามันดีเนาะคือเดือนหนึ่งมันก็ได้หลายอยู่ 6-7 หมื่นบ่ขาดครับ มันบ่ขาดการขาดงานเด้ ก็แล้วแต่หม้องครับแล้วแต่ดวงคนเราบางหม้องก็ได้เป็นแสนแสนกว่า บางหม้องก็30,000 40,000ก็มีกันครับค่าแรงมันบ่ตามกรมเนาะ บางหม้อง ก็ต้องทำใจมาแล้วเราก็ต้องได้สู้ เพื่อคนทางบ้านเพื่อลูกเพื่อเมียเรา ถ้าอยู่ถ้ากินนำเรา เฮามาแล้วลูกเมียก็ดีใจเด้อาศัยว่าได้อยู่ได้กินนำเราเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องวัน ขอบคุณครับจึกคือเก่า